อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อยอย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย
เอาละพร้อมแล้วเรียบร้อยวันนี้เวทีมวยนะครับอืม
รอแวบเดียว นะคะ ผู้กล้าของเราในวันนี้สามก่อเกียรติมนเทพแหมอยู่ที่เครื่องสำอางเทลมีค่ะ
พร้อมเข้าสู่เวทีการแข่งขันไปที่ไทยเบียร์ครับไปทีนี้แข่งขันกันอย่างไรอันแรกสาธิตก่อน
เจอแน่นอน
เป็นการสาธิตให้ดู
โอ้ย
โอ้โห ยิงผมทำไมอ่ะ
เฮ้ยพวกเดียวกัน
เราก็มี
จุ๊บโอ้
มีเขี้ยว
ทำอย่างนี้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นการชกกันแน่นอนสู้กันแน่นอนมวยไทยครบเครื่อง จะทำอย่างไรมีลูกโป่งด้วยมันแปลว่าอะไรครับ
ก็คือ ผมนี่จะรักษาลูกโป่งผมไว้ต้องใช้ต้องใช้ฝ่าเท้าแล้วก็หมัดเท่านั้นที่จะทำลูกโป่งแตก
อ่า ลองดูนะครับว่าอันนี้เป็นการสาธิตดูนะว่าทำไงให้ลูกโป่งแตกพร้อมนะพร้อมอ้าวลุยเอาละครับนี่ทำไงก็ได้ให้ลูกโป่งแตกนะครับ โอ้โห พอได้ไปแล้วแล้วกัน
ตา
โอ้โห
ตาแล้ว
ด้านข้างเนี่ยเข้าข้างเนี่ยเข้าข้างนี้ดิ
อ่าอ่า
โอ้โห
ไม่อยากคิดเลย
เร็วจริง
ไม่อยากคิดเลย
มายุให้ผมเข้าข้างนี้ข้างนี้ไม่มีลูกบอลก็ปุ๊บนี่เลย
เวลาเขาเตะบังนี่บังนี่นี่ดูเนี่ย
บังเลยไงนี่คนไทย
อ่าอ่า
เอาลองลองซ้ายมาซ้ายซ้ายมาบัง
อ่า อ่า
ขวามาบัง
นี่
ขวาบังบังแทง
แพ้
สู้สู้สู้
ใจเย็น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 โอ้ดูมากดูมากแต่นี่วิธีการแข่งขันเนี่ยสามคนใส่ลูกโป่งทางนี้เตะมันดูจะโหดร้ายไปหน่อยเอาไงลูกโป่งอยู่ที่ใครดีครับ
สู้สู้
อยู่กับผมครับ
อ่าลูกโป่งอยู่ทางด้านนี้อยู่ที่สามกอ
โอ้
ลูกโป่งใส่เสร็จปั๊บ
ผม
แล้วเขาเป็นคน
คนเตะครับ
อ่าให้ให้เราเตะ
โอ้ยงั้นผมพวกผมเตะตายเลยเนี่ย
เอออย่างนี้ง่ายแล้วง่ายแล้ว
อะไรนะ
แล้วสามกอล่ะกันอย่างเดียว
กันอย่างเดียวครับไม่ตอบโต้
แล้วแล้วเตะไม่มีตอบโต้นะชกไม่ได้เตะไม่ได้สวนไม่ได้
เอามือแค่ยันเฉยๆครับ
แค่ยันป้องกันได้
โอ้ยปาก
รักษาไว้
นั่นเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เอ้ยเอ้ย
ได้หมดทุกอย่างคุณทำยังไงก็ได้ให้ลูกโป่งแตก
ได้
อ่าตัวต่อตัวภายในเวลาเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาทีถ้าเกิดคนเดียวไม่ได้เนี่ยนะ
สองคนครับ
ให้อีกสองคนที่เหลือเข้ามา
ครั้งที่สองนี้สองคนเลย
สองคนครั้งแรกคนเดียว
โอ้ย
ทางด้านนี้รับอย่างเดียวห้ามตอบโต้ทำไงก็ได้ให้ลูกโป่งแตกอ้าวได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้หรือไม่ได้ อ่าเอาละเอาละ ป้องครับได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เอา ไม่ได้ตัดสินใจก่อนเลย นึกคิดสักนิดหนึ่ง
เมย์ครับ
ถ้าทางพี่เขามั่นใจมากเหมือนว่าเขาจะป้องกันได้อะไรเงี้ย
คบกับพี่มากี่ปีแล้วก็รู้นี่
ใครใครไปคบกับคุณ
เอางี้ละกัน
ตอบว่า
ไหนๆพี่โหน่งพูดเมื่อกี้เอาเป็นว่าได้ละกัน
นี่เอาแล้วเอาแล้ว
เอาใจหน่อยเนาะเอาใจหน่อย
มีทั้งไม่ได้กับทั้งได้ด้วย แฟนเลยยุ่งเลยงงเลย
เพราะฉะนั้นได้ครับ
ตอบว่า โอ้โหมาได้ตะกี้ใครบีบนมเล่นหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับ กระดานมันลั่นแอดแอดฮะ
แอดแอดนะ
ครับผม
คนแรกไง
พี่หม่ำพี่หม่ำเลย
คนแรก อะไรนะ
พี่หม่ำเลย
อ่า
ถ้าพี่เข้าก่อนน้องก็ไม่ได้ทำงานกันเลยดิ
โอ้ยน้องอยากให้เป็นอย่างนั้นพี่เอ้ย
มาทำทุกรูปแบบให้ลูกโป่งแตกให้ได้พร้อมนะครับในหนึ่งนาทีนะครับลูกโป่งจะแตกหรือไม่นะครับคุณสามกอนี่ห้ามทำร้ายทำอันตรายเด็ดขาดนะฮะรับได้อย่างเดียวพร้อม ชก มาแล้วครับเอาแล้วครับ อ่าอ่ารับอย่างเดียวรับอย่างเดียวอ้าวรับอย่างเดียวเอาให้ได้ครับเอาให้ได้ครับลูกโป่งครับลูกโป่งเป็นหลักครับ ลูกโป่งเป็นหลักครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรไม่ได้นี่ครับทำอะไรไม่ได้อ้าวชกไม่ได้ชกไม่ถึงชกไม่ถึงลูกโป่งครับลูกโป่งเตะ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 ไม่ได้ไม่ถึงไม่ยังไม่ได้ครับ รับไม่ได้ตีไปที่ไหน ไปไม่เข้าไม่ถึงเลยไม่ฮุกซ้ายฮุกขวาดันนะครับพยายามตุยทองตุยทองขวาไม่มีสิทธิ์จะรับได้นะครับพยายามจะตีเข่า ลุยเข้าไปแต่ไม่ถึงครับสามกอนี่ดันนะมีแข้งมาป้องกันด้วย เอาละครับยังไม่มีการสัมผัสลูกโป่งเลย ไม่เอาแล้วครับโดนลูกโป่งทีนึงแล้วโดนลูกโป่งทีนึงแล้ว เร็วเอาให้ได้แล้ว เอาแล้วแล้วแล้วเอาแล้วครับลูกโป่งแล้วโดนเดียวนิดเดียวตีเร็วเร็ว โอ้ดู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 ว่าดูว่า ว่าดูว่าดูว่า
ไม่เอาละพี่ไม่เอา
เดี๋ยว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 อย่าลืมว่า
ไม่เอาไม่เอาเออไม่เอา
โอ้ ได้ดีพอสมควรนะครับแตกเป็นหนึ่งลูกนะครับแต่ว่าไม่พร้อมสำหรับสองลูกนะครับไม่ได้
เออ
โอ้โหดูแล้วมีลุ้นแล้วครับขนาดตัวตัวนี่ยังมีหนึ่งหนึ่งลูกเลย
เออมีลุ้นนะได้ลูกหนึ่งนั่นก็ถือว่าใช้ได้เชียว
งั้นสองคนนี่มีโอบมีอ้อมมีล้อมนี่มีสิทธิ์ได้เลยทีเดียวสองคน
เดี๋ยวถ้าไม่แตกนะเดี๋ยวก่อน
สองคนเราจะได้เปรียบไหมครับสองคนเนี่ยเมื่อกี้คนเดียวมาได้หนึ่งลูกมาแล้วด้วยเนี่ย
คนละใบเลยดีกว่า
ผมกลัว
อ่า
ผมกลัวจะใช้เวลาน้อยมาก
เอาเลยนะสักสิบวิเลิกเลย
โอ้ยไม่ถึงหรอกพี่
ห้าวิก็โป่งๆแล้ว ว่าไหม
เดี๋ยวเสร็จแล้วเกมเสร็จแล้วนะเอาจริงไหม
โอ้โห
แชมป์สามรุ่นตรงไหนแชมป์สามรุ่นตรงไหน
เดี๋ยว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 ขอขอปฏิบัติภารกิจก่อนนะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วถ้าเขา
เดี๋ยวเสร็จเดียวๆเลยนะ
ถ้าใจถึงพอบอกเขาด้วย
อ่าอ่าอ่า
เก่งเหลือเกินมาวางข้างบ้านมาตบเมียยืนดูเฉย
หา
มันไปยืมตังค์เขาไม่จ่ายเขาสมควรตบไปดิ
อ้าวมาสองคนพร้อมต้องการสองลูกนะครับหนึ่งนาทีนะครับพร้อม ชกเอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้โหสองลูกสองคนนะครับแม่เอาแล้วครับ ป้องกันอย่างเดียวนะครับตอบโต้เข้าไปได้นี่หมายถือว่าแบกแบกน้ำหนักหน้าดูแบกน้ำหนักหน้าดูโอ้โหหลบซ้ายหลบขวาได้นะครับต้องตีออกให้ได้ครับตีวงออกให้ได้ครับออกให้ได้โอ้โหได้แล้วลูกเดียวครับแม่ปิดไว้ครับป้องปิดให้ได้ครับลูกเดียวนะครับยี่สิบเองซ้ายขวาซ้ายขวาต้องระวังนะครับทำอะไรก็ไม่ได้นะครับโอ้โหเอาแล้วครับระวังระวังครับระวังแม่ ออกให้ได้นะครับ ซ้ายขวามาลุมอย่างนี้นะครับแม่วิธีครับระวังนะครับพี่ระวัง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 ขวาขวาระวัง แม่ระวังออกไม่ได้ครับ เอาแล้วครับบังครับบังแล้วบังแล้วเอาเรียบร้อยเรียบร้อยบังแล้วครับโดนบังแล้วเอาแล้วครับ เอาชกเอาชกชกเตะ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 เอาเร็วแปดเจ็ดเร็วหก ห้าสี่ สามสอง โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว มั่วแล้วกัน
ไวจริงๆ
เดี๋ยว
โอ้โห
มา มีโอบหลังมายังไงก็ไม่รู้
โอ้โหอีกหนึ่งวิเท่านั้นเอง
วินาทีสุดท้ายจริงๆเลย
วินาทีสุดท้ายจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมาไหมเนี่ย
ครับ
ลงไปหน่อยดิ นี่ผู้ชมคนนี้ผู้นี้คนนี้มาอยู่นี่
สวมรอยสวมรอย
โอ้โห
เมื่อกี้นี้นะ
เหนื่อยกันนะเหนื่อยไหม
บอกจะไม่อายเลยนะ
ว่า
ไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ ให้โดนโป่งหรอก
จะทำอะไร
มันจะล้ม
ไว้หนีอย่างเดียวเลยดิ้นอย่างเดียวเลยหนีอย่างเดียว
มันเอามือไปโดนเขาใช่ไหม
แม่
มันจะล้มพอจะเสียหลักปั๊บสัญชาตญาณมนุษย์ไง
อ่ะก็ต้องคว้า
ต้องเอามือลงก่อน
อ่ะ
บังเอิญลงดังปุ้ง
โอ
แม่ลง้ไปได้ยังไง
ได้จ้ะ
แล้วจบเกมใช่แล้วครับ
จบเกม
จบแล้วไง
จบเกมทำได้
จะทำไมล่ะ
มาไปไหนล่ะ
เฮ้ย
มาละ
ไปไหนแล้ว
ให้เต็มที่เลยคราวนี้
เฮ้ย ไว้เขาจะเปิดป้ายกันเสียเวลาเขา
ตัวตัวไง
อะไรนะ
ปล่อยให้เต็มที่เลย
เอาอะไรกับคำพูดตลก
อ่ะ
ก็สนุกสนานกันนะฮะเพราะว่าแหมไม่ได้ทำอะไรเลยนะให้รับอย่างเดียว
นะคะ ค่ะต้องขอบคุณนะคะค่ายมวยอินแกรมยิมและสามกอเกียรติมนเทพค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ